นี่นี่คุณอาดันคะคิดว่าจิโยะมีเสน่ห์ตรงไหนบ้างล่ะคะคิดว่าตรงที่ตัวเล็กน่ารักค่ะอืมมีอะไรเพิ่มอีกไหมคะเธอตัวเล็กน่ารักค่ะอ่าไม่มีอย่างอื่นอีกก็เธอตัวเล็กน่ารักเหมือนเด็กที่ฉันสามารถอุ้มไปไหนมาไหนก็ได้อะค่ะนี่คุณอาดันไปเป็นซากุระจิโยโนโอ น้องจิโยโนโอไม่ได้มีดีแค่ตัวเล็กน่ารักอย่างเดียวหรอกนะครับเสน่ห์อย่างหนึ่งของน้องก็คือเสียงสุดน่ารักที่จะทำให้ทุกคนหลงไหลเวลาที่น้องเขาได้ร้องเพลงอย่างเช่นเพลงนี้
ちよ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 のドキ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 。
และเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของน้องเขาก็คือน้องจิโยะเป็นคนที่จริงจังผิดกับรูปลักษณ์ของตัวน้องเขาเองอย่างในเนื้อเรื่องประจำตัวของน้องเขาที่น้องจิโยะพยายามไปฝึกบอกชอบมารุเซสกี้ในฐานะแฟนคลับอยู่หลังตึกเรียนนั่นเอง
忘れてください。
และคุณรู้ไหมครับว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวที่แสนเจ็บปวดมากๆอยู่อย่างหนึ่งและเรื่องราวที่เจ็บปวดนั่นก็คือคนที่น้องเขาบอกชอบไม่ใช่คุณ อ่าถึงแม้ว่าผมจะเพิ่งทำร้ายจิตใจของพวกคุณไปแต่ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์แล้วก็กดซับให้ผมด้วยนะครับ